เป็น หลายเส้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆกิ่งไม้นะครับถ้าลงกล้องนะครับพิมพ์หน้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ พื้นผิวนะครับเหรียญรุ่นนี้พื้นผิวนะครับจะเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับทั่วๆนะครับเส้นเสี้ยนเยอะๆนะครับตรงสันขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นเส้นนี่นะครับเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ โดยรอบนะครับ สันขอบเหรียญนะครับพื้นผิวนะครับพื้นผิวครับเส้นเสี้ยนนะครับเส้นเสี้ยนเยอะๆนะครับ นี่นะครับถ้าส่องดูนะครับ พื้นผิวนะครับเส้นเสี้ยนวิ่งเยอะๆนะครับ นี่นะครับตามองค์พระตามซอกนะครับลึกๆนะครับ เส้นเสี้ยนนะครับ พื้นผิวนะครับจะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเส้นเสี้ยนสายกระจายนะครับ นี่นะครับ ลักษณะพื้นผิวนะครับพื้นเหรียญนะครับจะมีเส้นเสี้ยนเยอะๆนะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงคำว่าวัดถ้ำขามนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับเส้นวิ่งนะครับเส้นแตกนะครับเป็น หลายเส้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆกิ่งไม้นะครับนี่นะครับ เป็นเส้นเสี้ยนแบบนี้นะครับ นี่นะครับถ้าลงกล้องนะครับเอียงดูนะครับ ลักษณะของเส้นแตกนะครับเส้นเสี้ยนนะครับเป็นแบบนี้นะครับช่วงคำว่าถ้ำขามนี่นะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ